สามสองหนึ่ง
จะได้ไม่เดินผ่าน
กันสวัสดี watcher ทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับรายการ ซี อี โอ Apple วันนี้ก็อยู่กับ เฮกาย
map map อะไรครับ
เฮกาย อยู่กับเฮกาย
เออได้ยินแล้วไอ้เหี้ย
ตอนนี้ก็อยู่กับแบบ Rickey Rat นะ
ไม่ใช่ map Rickey Rat แต่เป็นลิกกี้แมลงสาบเพื่อนรัก teleport
loading ความสนุกนั่นแหละ ขนาดไหนกันเชียว
วันโล อุ๊บ
What the fuck
สวัสดีครับมิกกี้ ตาม
อะไรวะ
กูมาดิ เนี่ยทางที่ไป
เฮ้ย ได้เวลาความสนุกแล้วสิ
jump scare
ได้เวลาสนุกแล้วสิ โฟน โฟน
ฮะ
ไม่เห็น Infinity Gauntlet ในมือกูไหม
ฮะ เห็น
มึงอยากหายไปไหมแบบ
ไม่
โทนี่ครับผมไม่รู้สึกไม่ค่อยสบาย
กูยังอยากรู้สึกสบายอยู่นะ
มึง เสียงอะไรวะ
เสียงอะไร
Dead body
เอ้า
รีบลุกเลย ปีนปีน โอ้ my god ทางไหน
โอ้
เอ้ยมึงดูข้างข้างหน้านั่นดิ มึงเห็นปะ
โอ้ my gosh
น่ากลัว มันน่ากลัว
แล้วด้านหลัง
เฮ้ย มีฟันตรงนี้ด้วย มีฟันกับตา
ฟันโอ
เฮ้ย โอเค อันนี้ค่อยทำอะไรวะ
ว้าว
โอ้ what the fuck นี่กูเจอ wrench กูเจอ wrench กูเจอ ศพหนู ไม่นะ
เอ้ย นี่มันเดบอ
เฮ้ยมิกกี้เมาส์หวัดดี เอากุญแจแป๊บ กู
เฮ้ย ปิดประตูปิดประตูไอ้เหี้ยไอ้ควายหัวติดไอ้โก้
เฮ้ย เสียงไอ้เหี้ย มันแปลกมากเลยนะ ที่คนสร้าง machine จากหนูน่ะ ฉันรู้แล้วล่ะ ว่าทำไมเราต้องอยู่ที่นี่ เพื่อมิกกี้เมาส์ไงล่ะ มิกกี้โอ้สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเอง มิกกี้เมาส์
But now I am living peaceful life.
ไม่เห็นมีอะไรเลย
I am sensing another presence
แล้วกูต้องไปทางไหน
แม่งพูดอะไรของมันวะ หยุดพูด หยุดพูด มิกกี้มึงหยุดพูด ฮะ เสียงอะไร What the fuck เฮียอะไรเนี่ย โฟน <laughs> boss fight โฟน โฟน boss fight มันคือ boss fight ใช่ เราต้อง เราต้องปีนขึ้นไป เพราะว่ามันมีปุ่มอยู่ข้างบน เราต้องปีนขึ้นไป เออ โอ้ shit ไม่นะ ไม่นะ Discord กูเน็ตไปแล้ว no ไม่นะโฟนเฮีย Discord bug ไอ้เหี้ยก็เฮียเลยแม่งชีวิตนี้กูทำอะไรได้บ้างวะเนี่ย มิกกี้ เจ้าต้องช่วยฉัน
กี้แมลงสาบเพื่อนรัก
ไอ้เหี้ย Discord กู bug ไอ้สัตว์
ไม่ได้เสียงกู โอ
อืม้
ยจะครึ่งหลอดแล้วแม่งเสียง
โอ้ย
boss fight Dark Souls เอาไม่ใช่
บอกไฟดาโซ ไอ้เหี้ยแม่งเกม lag ไอ้สัตว์ สวยมากโฟสวยมาก <laughs> ระวังมือ อ่ะ fuck ไอ้เหี้ยเลือดกูเหลือแล้วหาฮิวแป๊บ
ยืมพวกมิกกี้มาได้ไหมกูจะไปตีหนู
เฮ้อ แม่งยิงออกมาเป็นชุดเลยเฮ้ย
ขึ้นไม่ทัน
เฮ้ย
บ๊อบว่ะ
ไอ้หนูนี่ ไอ้
เสร็จ
เอ้ยได้แล้ว
เสร็จกูละ เสร็จกูละรัฐทูอี้ กวยมึงกลับไปไปเชฟเลยนะกวยมึงกลับไปเป็นเชฟเลย
แหม easy พ่อมึงไงเหี้ยมึงพูดอะไร
กวยรัฐเถอะ
มึงพูดอะไรมึงพูดอะไรเมื่อกี้ง่ายพ่อมึงเหี้ยมึงไม่ได้ช่วยอะไรเลยมิกกี้
บอสโผล่มาร่างสองดาร์กโซ
<laughs> ดักโซ ทำไมกันไอ้หนู พวกนั้นโจมตีพวกเราล่ะ
ทำไมหนูมันโจมตีแล้ว
พวกเราต้องไปเตือนมิกกี
อ้าเหี้ยมันสภาพไม่น่าเตือนเลยมึงดูรถตรงนี้ดิ
้ <laughs> เราควรจะเตือนไหมหรือไม่ต้องละ
มึงรู้เปล่าว่ามึงรู้เปล่าว่ารถคันนี้คือรถที่ปีเตอร์ปาร์เกอร์ที่นั่งอยู่อะ
แล้ววะ <laughs> ไอตอนนั่นนะ Infinity War เฮ้ย <laughs> ที่ฉีดหนู
มันนี่มันเรียกว่าที่ฉีดหนูได้เหรอวะเหี้ยกูเขียนว่าสเปรย์บักอยู่
<laughs> กูจะเรียกมันว่าที่ฉีดหนู ฉีดฉีด
โจมตีโอ้ยครึ่งหลอด
ก็ลองไปทางนู้นดูสิเราสำรวจทางนี้เรียบร้อยแล้ว
ตัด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 
โอ้ แมมมุง
ตัดตัดขังมันไว้ในห้องนี้โปแล้วเราก็ไปห้อง
ฆ่ามันให้ตายมาอัปเกรดของก่อนมาอัปเกรดของก่อนเร็วๆอัปเกรดของ
โอ้เฮียมีแค่แปดสิบห้าเองห่วย
กูมี
ไม่มีเฮียอะไรดีไม่มีเฮียอะไรดีเลย
ก็ห้องนี้โอ้ยเฮียตัวเฮียอะไรเนี่ยตายเอ้าโอเค
แป๊บนึงนะ ฮิว
ตรงนี้มีฮิวโอเคเรียบร้อย
ฮิวเลฟฟอร์เด
เอา ห้องนี้ห้องแหละ อุ้ย
โอ้ห้องแม่งไม่น่ามากเลยฉี่ฉี่ฉี่ก่อนที่มันจะลุกเป็นก่อน ฉี่ก่อนเปิดก่อนเออ
เอ้ยกูได้มีด <laughs> ทำไมห้องแดงงั้นวะฟอนอ่าโอเค
เอ๊ะ
อัพดาบจ้าอัพดาบ
มันอยู่ไหนอะ
เอ๊ะหรือว่าอันนี้ไปตัดยายแมงมุมได้มีด
โอ้ที่ผม
<laughs> เสียงเหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้แมงมุมอันนี้สวิตช์
โอ้
ไป
ปิดประตู ว่าไอ้พวกไอ้
เฮ้ย เฮ้ย ห้องไหน หา ค้อนมันคือค้อนโฟนเอา
ประตูประตูในห้องน้ำเชื่อเลยประตูในห้องน้ำ
โอเค เฮ้ยห้องไอ้ตรงนี้เปิดได้ โอเคโอ้
ไอ้เหี้ยกองกองทัพแมงมุมไอ้สัตว์ โอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่แม่แมงมุมไอ้สัตว์
ฉีด ฉีด กูจัดการแม่เอง
โอ้ย มึงกับกูต้องกลับไปหิวละ
ปางั้นเราเดินต่อไปเลยเหมือนทางนี้ยังมีทางไปต่อ โอ้โหกับดักไอสัตว์ นี่ไง Warhammer
อะไรวะ
<laughs> เอ้ยอะไร
อ่าในห้องนั้นขยับแน่ๆเลยเออ
อ่า อ่าตัวเหี้ยอะไรวะน่ะ
เฮ้ยเอาขอตีแม่งเลย
เออเออขอทุบพี่
เอ้ย นี่คือหลอดเออ
กูยังไม่ออกจากคาซีเลยฮัลโหลอยู่ไหนอะกูอะ
มันขึ้นหลอดแล้วโป้มันขึ้นหลอดแล้วอือเรียบร้อยมันตายไปแล้ว
ทำไมเราดูค่าง่ายอะวะ
ต้องหายาอะไรสัตว์ยาเลือดจะหมด
โห เอ้า
โอ้โอ้โดนกับดัก
อ๋อ ห้องนี้ห้องแหละ
โอ้โดนอีกแล้ว
<laughs> โอ้ ห้องฮิวนี่ไงโอ้โฟน
โอ้โห ญาติมึงเยอะเนาะหน้าบ้านเนี่ย
กุญแจกูเจอกุญแจ บอสตายไอ้ไอ้นั่นไอ้นั่นตายอะ
ปิดก่อนญาติ ญาติญาติอยู่หน้าญาติอยู่หน้าบ้านเต็มเลย
โอ้ กระสือเหรอ โอ้โอ้ damage เฮ้ยเอานิ้วฟันแม่งเลย
ไม่ช่วยกันตีไว้แป๊บเดียวก็ตายแล้วเออ
เออ
ไม่ได้
เฮ้ยคอม
โอ้
ฮะ
โอ้ cutscene cutscene ไอ้หุ่นหุ่นยนต์ ไม่ใช่หุ่นยนต์แต่เป็น
ไอเนี้ยไอโซล่าด็อกเตอร์โซล่า
บา เออเออกูจะพูดเลยอาดีโซล่าไอ้สัสทำไมเข้า cutscene อยู่เลยอะพูดเชี่ยอะไรเนี่ย
เขาบอกว่า
เฮ้ยประตูเปิด
โอเคประตูห้องสมุดตรงนั้นโอเคปะ
โอเคกูปิดประตูประตูมันยังปิดอยู่
เฮ้ยเนี่ยเนี่ย
ว้าบเหรอ
ไอคอมพิวเตอร์นั่นบอกว่ามิกกี้อยู่ข้างล่างนี่แต่พวกเรากำลังจะไปไหนกันล่ะ
นรกเฮล
What the fuck ที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเปิดได้ด้วย
เราอัพเกมว่ามีฮิว
เฮ้ยโฟนโฟนโฟน
ซื้อกูกูว่าจะอัพอะไรดีอะมีดแล้วกันอะเนี่ยอัพมีด
เฮ้ยเฮ้ยเด็กหัวร้องไห้โฟนเด็กมีเด็กอยู่ในนี้โฟน
ไหน ไหน
Little girl
ฟัดแม่งเลยร้อยเหี้ย
เชี่ยดิ
เกียงของหนูได้ไหม
อ่าให้ไปหาตุ๊กตาหมีเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะหัวมิกกี้อ่ะต้องมาใส่ใช่ปะเออเนี่ย อันนี้ lantern ได้ไปละเปิดให้หมด
หาหัวไม่คิด เดี๋ยว
เฮ้ยมีกุหลาบเราไปทางไหนก็ดีทางสว่างก่อนแล้วกันไป
วิว เดี๋ยวเราน่าจะได้ไฟว่ะ
ตรงนี้ตรงนี้มีกุญแจฮะ
ไปทางนี้ก่อนเอ้ยเยี่ยมีหัวด้วย
เฮ้ย
ส่องไฟไว้เราจะได้ boss fight
ข้างหน้าโอ้
อย่าไป ว้าวหนอนมาแล้ว
นั่นมันหัวกูนี่หว่าโฟน
ได้มันหนอนอันนี้กูฟันให้อยู่ไม่เป็นไรถอยถอยถอยส่องไฟแล้วถอยเดี๋ยวกูสอดเดี๋ยวกูฟันเองฮิวก่อน
เฮ้ยแมว
ไม่ไม่แมวไอ้เหี้ยอัศวินไอ้สัตว์
<laughs>
หัวอะไรอ่ะมันคืออะไร
โอ
ตัวนี้บอกเลยตีแรงมากในทางไปมันเยอะยังวะ
้ เฮ้ยขวาน
อาวุธไหมเย้ เกมผีที่สู้ผีได้น่ะ
โฟนโฟน โฟนเราไปพร้อมกันดีกว่าเฮียข้างหน้าเฮ้ย
อะไรเลย ไม่ไม่เป็นกระโหลกเลย
เฮ้ยอัศวิน
เอ้ยดาร์กโซไอ้สัตว์มีด
โอ้โห
รอรอทีละตัวเข้ามาค่อยลุมกระทืบมันได้อยู่
โอ้โห damage ขวานอะไรให้หาถ้วยทองเหรอ
ย่า เกมที่ผีที่สู้ผีได้นะมันก็จบแล้วเว้ย
โหมีประตูแดงว่ะ
โอ้โห แล้วด้านหลังนี่ไปไหนวะเราอย่าเพิ่งไปอยู่กูว่า boss fight แบบประตูแดงอะเชื่อกูไหม
เออ
รอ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 
โอ้แมวสามตัวพ่อมึง
เฮ้ยรอโดนกับดักได้เปล่ารอโดนกับดักได้เปล่า
โอ้ยโอ้ยขวานโอ้ยขอนกู damage โคตรแรง
มาแล้วโอ้โหเกลี้ยงเลยไม่เหลือให้กูเลย
<laughs> ลองไปเช็คอีกทางไหม
เออ
โอ้
boss fight เลยเปิดปุ๊บแม่ง boss fight เลย
โอ้อุ้ยมีกระได
มองไม่
เฮ้ย
ปลากลัวหรือเปล่า โอเคร่วมมากับมึง
เฮ้ยตุ๊ก ตุ๊กตาหมีเก็บ
เฮ้ยแกรน
ตุ๊กตาหมี เฮ้ยอะไรอะ อะไร เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เท โอ้ยไอ้เหี้ยบางอันมันมีพิษไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้ยถ้ามึงหยิบผิดเลือดจะลดใช่ไหม
เออ
มึงรู้ไหมของแท้อยู่ตรงไหน
เอาที่มึงแดกใช่ไหม
นี่นี่อยู่นี่เว้ย
เอาไอ้เหี้ย
เออถูกด้วยไอ้เหี้ย มึงอย่ากดผิดอะไอ้เหี้ยกดผิดเลือดลดด้วยยัดแม่
แต่กูจะตายแล้วว่ะดีปัญหาหายาด่วนเลย
ก็ต้องรีบกลับไปเอายาทางนี้มีทางลงไป
เอา
เฮ้ยเดี๋ยว
ไปทางไหน
เด็กหาย
เด็กโดนแดกไปแล้ว
ไม่นะเบบี้น้อยภารกิจเราคืออะไรวะเอาไอ้ถ้วยนั่นให้อัศวินดักโซ ไปเฮ้ยอัศวินผมได้ของมาละ
กูว่าน่าจะได้ boss fight ว่ะรอบนี้
มันน่าจะเหลือรอบเดียวแล้วถ้าเกิดเราได้หัวเมื่อกี้อันนี้เราก็เหลือ boss fight แล้ว เนี่ยมันให้ของแล้ว
Dark Souls ตาหน้าตาเลย
<laughs> พร้อมไม่พร้อมไม่รู้แต่กูไปแล้วจ้า <laughs> The Guardian Fight
มาเลยอ๋อเอาเลือดไปรวมกันอัญเชิญปีศาจนั่นหรือนั่นก็เข้ามาเลย
<laughs> ฮะ งั้นก็เข้ามาเลย
นี่ไงมา You want to fight? I have to fight
โอ้โอ้
ถอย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ๋อมีฮิวให้มันมีฮิวลอยให้
เอามีฮิวอ่ะไหนฮิววะ
เก็บไปแล้วเมื่อกี้
โคตรเฮียเลยกระโดดแล้วไปตีมันกระโดดแล้วไปตีมัน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โป
โอ้ยโอ้ยจะตายกูตาย
สู้ยังไงเนี่ยเลือดจะหมดแล้ว
โอ้ โอ้ฟูเลือดเฮ้ยฮิว
ใครจะเอาระหว่างมึงกับโอเคมีคนละอันเว้ย
เออดีดีดี
เอ้ยเราถอยก่อนโปเราต้อง เราตีมาได้ครึ่งหลอดมันกำลังไล่เดินเลยเดินไล่ฆ่าแล้ว
ฮิว อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ อ๋อสร้างกำแพงเหรอวอโอ้
โอ้
ลือ ตีตีตีช่วยกันตีหลังมันโป
เลื่อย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 
หลบได้หลบได้หลบได้ถอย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 ได้แล้ว เกมเดินไล่กูโอ๊ย
เอ้ยมีเลือดตรงนี้นะเอาไปเลย
บอสไฟกันเลย
เออจัดเหลือนิดเดียวเฮ้ยตายแล้วตายแล้วโดนลบ ลบอีก ทางเด้อกลับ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 ไปไปไป ออกแล้ว
กองทัพเฮียกองทัพหนูไอ้สัส
เฮ้ยเหี้ยกองทัพเหี้ยอะไรเนี่ย มิสกาบุสกามิกกี้ มินั่นนั่นมันมิกกี้เมาส์ใช่ไหมล่ะเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะเขาไม่มีทางทำแบบนั้นแน่ๆพวกเราต้องออกจากสถานที่น่ากลัวน่ากลัวนี้ให้ได้แล้วเรา
ไม่มีทางออกหรอกเว้ย
เราอยู่ไหนอะ
จะไปฮิวก่อนเอ้ยไปฮิวกันก่อนปะ
ฮะมิสกามุสกามิกกี้เมาส์
กูอัพบาปมาเต็มที่เลย
<laughs> กูแม่งไม่มีกัดอัพแล้ว เอ้ยทางออกอะ ฮะ
จะจบแล้วเหรอ
อะไร
จบแล้ว
คุณฆ่าการเดียนได้ได้ไงไม่รู้อ่ะมัน อะไรวะเฮ้ย เอ้า
บาย
เอ้า
บาย
เอ้า
แต่
อะไรอ่ะ
มันกดปุ่มให้เราลงไปไงมันมันมันกับดักอ่ะ
ไอ้สัตว์จะมีเสียงทรมานอยู่เลยเฮีย
อย่าอย่าโดดลงไปนะ
มันก็ต้องโดดลงไปเปล่าวะโฟน จังหวะนี้ล่ะ
อ้า
<laughs>